สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายยุงก็จะมาผัดเผ็ดไก่บ้านกินจ้ะ วัตถุดิบของยายยุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ยายยุงจะเอาไก่ลงไปรวนก่อนจ้ะ ยายยุงจะรวนไก่ก่อนจ้ะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ไก่เราเปื่อยแล้วก็นุ่มนะจ้ะ ใส่น้ำไปนิดนึงจ้ะ คั่วให้เกือบสุกเลยอะจ้ะ คั่วไก่เราได้ที่แล้วยายยุงก็จะตักออกก่อนจ้ะ ยุงก็จะใส่น้ำมันลงไปผัดพริกแกงจ้ะ ยุงก็จะผัดพริกกับกระเทียมก่อนจ้ะ ผัดพริกกับกระเทียมเราให้หอมเลยจ้ะ ยายยุงก็จะใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไปจ้ะ ผัดพริกแกงเราหอมแล้วยายยุงก็ใส่ไก่ที่เรารวนไว้ลงไปจ้ะ ผัดเผ็ดไก่บ้านของยายยุงก็จะเผ็ดหน่อยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ลดพริกลงได้จ้ะ ยายยุงก็จะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ค่อยๆใส่จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มเกินเราออกไม่ได้จ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ก็ผงปรุงรสจ้ะ แล้วก็ผงนัวจ้ะ ใครจะตัดน้ำตาลก็ได้นะจ๊ะ แต่ของยายยุงจะไม่ตัดน้ำตาลจ้ะ ยายยุงจะชิมรสชาติดูก่อนจ้ะ รสชาติยายยุงได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะปิดฝาเคี่ยวไว้แป๊บหนึ่งจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า ยายยุงเคี่ยวมาประมาณหนึ่งแล้วจ้ะ ของยายยุงก็จะประมาณนี้จ้ะ ถ้าใครชอบแห้งๆก็เคี่ยวต่ออีกหน่อยก็ได้จ้ะ ของยายยุงก็จะเอาน้ำขลุกขลิกเอาไว้คลุกข้าวอะจ้ะ ยายยุงก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้ะ ยายยุงไม่มีพริกไทยอ่อน ลืมซื้อมาจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ทุกอย่างสุกได้ที่แล้วยายยุงก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้ะ ใส่ใบกะเพราเยอะๆจ้ะ ยายยุงชอบกินจ้ะ หอมดี กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ มากินข้าวด้วยกันพี่น้องจ๋า ผัดเผ็ดไก่บ้านจ้ะ แซ่บๆ ได้ที่แล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยผัดเผ็ดไก่บ้าน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครัวยายยุง สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า